มาเจอกันกับคลาส Excel นะคะ Excel Your Life คลาสที่ 2 แล้ววันนี้จะมาสอนเรื่องสูตรพื้นฐานนะคะในการใช้ Excel สูตรนะคะก็จะมีบวกลบคูณหารธรรมดา แล้วก็รวมหลาย ๆ เลขรวมกันนะคะ บวกลบเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายบวกลบธรรมดาเลยนะคะ ส่วนคูณเนี่ยจะใช้เครื่องหมายดอกจันแบบนี้ แล้วก็หารจะเป็นเครื่องหมาย slash อย่างนี้นะคะ เวลาที่เราใช้สูตรเนี่ยเราต้องเขียนว่าเท่ากับก่อน อย่างเช่น เท่ากับ สมมุติว่าจะเอา1บวก2เราก็อาจจะจิ้มไป 1 แล้วก็บวก แล้วก็2อย่างนี้นะคะ ก็ enter ตึ้ง อย่างนี้มันก็จะแสดงผลมาให้เราเลย ลองไปดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างการคูณ สมมุติว่าเราเป็นร้านสรรพสินค้าอันหนึ่งนะคะ แล้วเราต้องการที่จะคูณจำนวนสินค้ากับราคาสินค้า เราก็จะใช้สูตรเท่ากับ แล้วก็เอาเลข 1 ไปคูณกับราคาใช่ไหมแล้วเวลาที่เราล็อกเซลล์อย่าลืมการล็อกเซลล์เพื่อให้กันพลาดนะคะ ก็คือกด F4 เหมือนเดิม F4 เราจะล็อกให้เซลล์อะไรล็อกคอลัมน์ เพราะว่าล็อกคอลัมน์แต่ว่าแถวก็คือเลื่อนลงเรื่อยๆ ก็ล็อกคอลัมน์ D กับล็อกคอลัมน์ E ไว้ F4 เนาะ เสร็จแล้วกด Enter หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเครื่องหมายบวกตรงข้างหลังได้เลย โอเค ตอนนี้นี่เห็นไหมทุกอย่างมันก็จะรันลงมาปกติเลย แล้วการที่เราจะต้องรวมทั้งหมดเนี่ยจะใช้สูตร sum นะคะ ก็เท่ากับ sum แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บ แล้วก็ลากทั้งหมดลงมา แล้วก็กด enter อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้ผลรวมทั้งหมดนะคะ ถ้าเราเปิดมาตรงหน้า Home นะคะ แล้วก็จะไปดูตรงฝั่งนี้ เครื่องมือฝั่งทางขวามือ มันจะมีเขียนว่า Auto Sum นะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ แล้วก็คลิกที่เซลล์ของเราก่อน แล้วเราก็กด Auto Sum เสร็จแล้วกด Enter ได้เลย แต่ว่าต้องเช็คด้วยนะคะว่ามันเริ่มตั้งแต่ตัวเลขไหน อย่างอันนี้เขาก็รู้ตัวเลขเป๊ะอยู่แล้ว ก็กด Enter ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราลองมาดูวิธีการหารบ้าง เวลาหารนะคะ เราก็จะกดสมมุติว่าอันนี้เป็นจำนวนชั่วโมงการทำงานทั้งหมดนะคะ แล้วเราจะหาว่าเราทำงานไปกี่วันนะคะ ในชั่วโมงทั้งหมดนี้เราก็จะใช้สูตรการหาร ก็คือเท่ากับ แล้วก็จำนวนชั่วโมงทั้งหมดหารกับ 1 วันมีกี่ชั่วโมงก็คือ 8 ก็คือหาร 8 แล้วก็กดโอเค กด enter ไปนะคะ ก็จะเป็นได้เป็น 1,959 วัน ส่วนถ้าเราจะเอาวันมาหารเป็นเดือนอีก เราก็จะใช้สูตร อันนี้หาร 30 เนาะ เดือนหนึ่งมี 30 วัน ก็จะได้ 65 เดือนเลยทีเดียว ลองหาว่าค่าแรง สมมุติว่าชั่วโมงละ 500 บาท เราก็จะเอาจำนวนวัน เอ้ยจะชั่วโมงละ 500 บาท เราก็ต้องเอาจำนวนชั่วโมง มาคูณกับ 500 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขก็ได้ โอเค ทั้งหมดก็จะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ จำนวนเงินทั้งหมด 7,839,000 บาท แบบนี้นะคะสำหรับExcel คลาสที่ 2 สูตรพื้นฐานบวกลบคูณหารก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันกับคลาสที่ 3 ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการจัดการข้อมูลค่ะ อย่างเช่น ชื่อเบอร์โทร แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ อย่างเช่นการรวมชื่อหรือว่าการแยกชื่อไปใช้ในงานแบบประเภทแอดมินอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ต้องจัดการกับรายชื่อพนักงานมากๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่สำคัญมากๆนะคะ คือการที่เราสามารถแยก ชื่ออย่างเช่น ชื่อแบบนี้นะคะ ที่เราพิมพ์เข้ามา ชื่อนางสาวสวยนามสกุลและรวยมากนะคะ เราสามารถแยกชื่อตรงนี้ออกมาเป็นคำนำหน้าชื่อนามสกุลโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์เลย โดยใช้สูตรนี้เลยค่ะ เรากดเข้าไปที่เซลล์ชื่อของเรานะคะ ถ้ามีเป็นร้อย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 ชื่อก็สามารถเลือกอย่างนี้ได้เลย เสร็จแล้วเรากดที่ text to column ไปที่ data ก่อน หรือว่าภาษาไทยก็คือข้อมูลว่า text to column คือเอาข้อมูลเนี่ยไปลงในคอลัมน์ต่างๆ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ เลือกว่า เราก็กด delimited ก็ได้นะคะ แล้วก็ next ทีนี้เราต้องการที่จะเอาอะไร เป็นตัวคั่นนะคะ สมมุติว่ามีชื่อใช่ไหม แล้วเราก็มี space bar แล้วเราก็มีนามสกุลอย่างก็คือเราต้องการที่จะเอาชื่อเนี่ยมันแยกโดยการที่ดู space bar เราต้องการดูว่า อะไรนะคะที่เป็นตัวแยกชื่อกับนามสกุลก็คือ space bar ใช่ไหม เราก็กดไปว่า space นะคะ นี่แล้วมันจะมีขีดขึ้นตรงนี้ดูคร่าวๆว่าน่าจะใช่แหละ แล้วก็กด next เลย Next อันนี้ก็จะถามว่าเราจะเอา format แบบไหนนะคะ ถ้าเป็นชื่ออย่างนี้ก็สามารถใช้ format text หรือว่าข้อมูลข้อความ general นะคะ ก็คือเป็นเลขธรรมดาทั่วไป ก็แล้วแต่เลย แล้วทีนี้เราก็ไปเลือกว่าเราต้องการให้มันลงไปที่ล็อกไหน เราสร้างล็อกไว้อยู่แล้วคำนำหน้าก็กด enter ไปเลย แล้วก็ finish นะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราก็จะได้แล้วเป็นไง แยกชื่อทุกอย่างมาให้ในคลิกเดียวนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แต่สำหรับบางคนที่จดชื่อแบบแยกมานะคะ แล้วต้องการที่จะเอามารวมกัน แต่ว่าเราไม่มีสมมุติว่าเราไม่มีข้อมูลตรงนี้ เราสามารถทำยังไงได้บ้าง เราก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะ คือ การที่เราจะเชื่อมคำสองคำนะคะใน Excel หรือว่าเป็นตัวเลขเนี่ย เราต้องใช้ตัว and แบบนี้นะคะ and กดเท่ากับ ทุกอย่างต้องมีเริ่มต้นที่เท่ากับ แล้วก็กดคำนำหน้า เสร็จแล้วกด and นะคะ แล้วก็ชื่อ แล้วก็ and แล้วก็นามสกุล enter ได้แล้วนะคะ รวมกันหมดเลย แต่ว่าทีนี้เป็นยังไง ไม่มี space bar นะคะ เราสามารถเพิ่ม space bar ได้ค่ะ โดยการที่เรากดฟันหนู ฟันหนูนี้ก็คือเหมือนแบบเขาจะเอาข้อมูลที่อยู่ตรงกลางฟันหนูมาใส่แบบเป๊ะๆนะคะ โดยที่เรากดฟันหนู แล้วก็กด space bar เท่า แล้วก็ฟันหนูอีกรอบนะคะ อย่าลืม and อีกรอบด้วย แล้วก็ฟันหนู space bar ฟันหนู แล้วก็ and นะคะ กด enter ไป ปึ้ง ทีนี้นะคะเราก็จะได้ข้อมูลแบบเป็นชื่อ เอ้ย เป็นคำนำหน้า เว้นวรรคชื่อ แล้วก็เว้นวรรคนามสกุลแล้ว ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วอันนี้ก็สามารถใช้เป็นสูตรแบบสำหรับทุกๆอันได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ หรือว่าไม่ต้องมานั่ง copy paste อีกต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องการเอาขีดออกนะคะของเลขที่บัตรประชาชน หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะคะ อย่างสูตรแรกก็คือสูตรอย่างที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหมทบทวนก็คือ text to column เราไปที่เซลล์ที่มีข้อมูลของเรา กด text to column กด next ต้องการแยกโดยอะไร อันนี้เราต้องการแยกโดยขีดลบแบบนี้ เราก็เข้าไปที่ other นะคะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายนี้ เครื่องหมายลบ แล้วก็ next ต้องการให้เป็นแบบ general ก็คือเป็นตัวเลขทั่วไป destination ต้องการเอาไว้ตรงนี้ กด enter finish โอเค ทีนี้ก็ได้แบบนี้ แล้วเราก็เอามารวมกันอีกรอบอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเราสามารถพิมพ์สูตรลงไปในนี้ แล้วก็โดยที่เราไม่ต้องแยกแล้วก็รวมค่ะ โดยการที่เราจะพิมพ์สูตรว่าเราจะเลือกแค่ข้อมูลส่วนนี้บวกกับข้อมูลส่วนนี้บวกกับข้อมูลส่วนนี้นะคะ left ก่อนคือทางซ้ายมือเราต้องการเอาข้อมูลทางซ้ายมือมา เราพิมพ์ไปว่า left เปิดวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ text เนี่ย เวลาที่เราใส่สูตรนะคะ หรือฟังก์ชันต่างๆใน Excel เนี่ย เขาจะมีตรงนี้มาให้ ซึ่งมันจะแบบเหมือนเป็นคำใบ้นะคะ ว่าเราต้องใส่อะไรลงไป อันนี้เขาบอกว่า text ก็คือเป็นข้อมูลที่เราต้องการจะใช้ แล้วก็เครื่องหมายคอมมานี่สำคัญมากๆนะคะ อย่าลืมคอมมา number character คือเราต้องการใช้กี่ character คือกี่ตัวอักษร ทั้งหมดมี 5 ตัว กดวงเล็บปิด แต่ยังไม่พอค่ะ เราต้องการ0022 ด้วย เราก็กด and เข้าไป แล้วก็กด mid mid เนี่ยก็คือเป็นต้องการข้อมูลตรงกลางเนาะ text อันเดิม comma start number คือเมื่อกี้นับไป 5 แล้วก็นับเครื่องหมายลบเป็น 6 ก็เป็นตัวที่ 7 นะคะ ต่อไป number character เราต้องการ 4 ตัว วงเล็บปิด แล้วก็ and อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ left เมื่อกี้ ต่อไปเป็นทางขวามือ นับจากทางขวามือ คือเราจะเอาข้อมูลทางขวามือเนี่ยมา text ก็คืออันเดิม number character คือ 4 เนาะ แล้วก็วงเล็บปิด ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ข้อมูลทุกอย่างครบในนี้แล้ว โดยใช้สูตร แค่นี้นะคะ ก็สามารถลงข้อมูลเป็นพันๆคนได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องดูข้อมูลที่เราได้มานะคะ ว่าเราลงข้อมูลไว้มีมาตรฐานหรือเปล่า บางทีเราอาจจะแบบลงข้อมูลไม่มีมาตรฐานอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สูตรเรามันผิดเพี้ยน คือผลลัพธ์มันผิดเพี้ยนไปได้นะคะสำหรับ Excel คลาสที่ 3 นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วย แล้วถ้าใครยังงงๆอยู่นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดชีต workbook Excel อันนี้นะคะ ได้ในคู่มือในกลุ่ม Facebook เลย แล้วก็ลองมาฝึกดูว่าเราจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็สามารถกลับมาย้อนดูคลิปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะทำได้ เพราะว่ามันสามารถประหยัดเวลาในชีวิตมากมายเลยค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย คลาสที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Sort กับ Filter ค่ะ เวลาที่เรามีข้อมูลมากๆ แล้วเราต้องการที่จะเรียบเรียงข้อมูลใหม่ หรือว่าต้องการหาข้อมูลอะไรเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ สมมุติว่าเรามีชื่อนามสกุลอายุเบอร์โทรแบบนี้ แล้วเราต้องการที่จะเรียบเรียงชื่อให้มันเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูก โดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่เลย ใช้ฟังก์ชัน sort ได้ โดยที่เราจะไปคลิกตั้งแต่หัวเรื่องของมันนะ แล้วก็ลากมาทั้งหมด แล้วก็คลิกขวาไปที่ sort หลังจากนั้นไป custom sort เพราะว่าเรามีหลายคอลัมน์มาก คอลัมน์ชื่อ แล้วก็ดูว่าเนี่ยเราจะใช้ value ก็คือค่าของเซลล์ตั้งแต่อันนี้ใช้เป็น A to Z ก็คือตั้งแต่เหมือนกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะไรแบบนี้ กดโอเค โอ้ ดูสิ ตอนนี้นะคะก็กอไก่เนี่ยก็มาอยู่ข้างหน้าสุดแล้ว แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เซลล์เดียวเท่านั้น มันเปลี่ยนให้เราทั้งแถวแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ใหม่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือการใช้ซอสที่เราต้องการที่จะให้อายุตั้งแต่น้อยไปมาก ก็เหมือนเดิมคลิกขวาไปที่ sort แล้วก็ไป custom sort คอลัมน์เราจะดูไปที่อายุเนาะ แล้วก็ตั้งแต่น้อยสุดถึงมากสุด ตั้งแต่มากสุดถึงน้อยสุดยังไงก็ได้เลย แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเรามาดูอ้าว ตั้งแต่ 15 ถึง 60 ทุกอย่างเรียบเรียงไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ 2 นะคะ ก็คือการใช้ filter Filter เนี่ยก็จะใช้เวลาที่เราใช้หาข้อมูลจะได้ง่ายๆ เพราะบางทีมันมีชื่อเป็นพันๆคนอย่างเงี้ย เราก็ใช้ Filter เลย กดเข้าไปที่ Data แล้วก็เข้าไปที่ Filter โอเค พอเรากด Filter เสร็จแล้ว มันก็จะมีขึ้นลูกศรแบบนี้ให้ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าคนที่อายุเวลาที่เรามี Filter มันจะง่ายมากๆ สมมุติว่าเรามีชื่อ1,000คน เราต้องหาคนที่อายุ 18 เราคลิกไปที่ 18 คนที่อายุ 18 ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ 2 คนทำให้เราดูข้อมูลแล้วไม่มึนหัว แล้วเวลาที่เราเลิก Filter แล้วอ่ะ อย่าลืมไปกด select all ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหาข้อมูลอย่างอื่นไม่เจอนะจ๊ะ แล้วถ้าเราบอกว่าอ้าวไม่เอา Filter และอยากเอา Filter ออก ก็กดคำว่า Filter เหมือนเดิมนะคะ แค่นี้ก็ ไม่มี Filter แล้ว ใครยังงงอยู่ก็อย่าลืมไปโหลด workbook อันนี้นะคะ ในกลุ่ม Facebook ของเราแล้วก็เอามาลองทำดูสำหรับคลาสที่ 4 Filter กับ Sort วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลาสหน้า บ๊ายบาย คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมโปรแกรม Excel เนี่ยมันถึงถูกใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกเลย สิ่งที่ทำให้โปรแกรม Excel เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เปลี่ยนโลกเนี่ยนะคะ ในโปรแกรม Excel นะคะ มันจะมีฟังก์ชันเรียกว่า sum ค่ะ หรือว่าผลรวมนั่นเอง ถ้าในเวอร์ชันใหม่ๆของ Excel นะคะ ก็จะมี sum if แล้วก็ sum ifs ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในบทนี้ ถ้าเรายังไม่มี Excel แล้วฟังก์ชัน sum เนี่ย นึกภาพแบบ ว่าเราต้องคิดเงินยังไงนะคะ คือถ้าเป็นอยู่ประเทศจีนก็คงต้องดีดไอตัวดีดอะไรนั้นนะคะ เพื่อคิดตังค์หรือว่ากดเครื่องคิดเลขก็เร็วขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่มันไม่มีทางเร็วเท่า Excel นะคะ เพราะว่าใน Excel เนี่ยเรากดแค่ 2 คลิก 3 คลิกนะคะ เราก็สามารถรู้ผลรวมทั้งหมดได้เลย แล้วยิ่งเวอร์ชันใหม่ๆ ที่สามารถทำให้เราวิเคราะห์ข้อมูลได้ดีขึ้นเนี่ย โดยการใช้ sum if หรือว่า sum if ที่มี s เนี่ย มันยิ่งทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยมันยิ่งดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วกว่าเดิมมาก ก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน sum หรือว่า sum if กันนะคะ เอ้ย แล้วก็ขอเตือนทุกคนไว้ก่อนว่า ถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนในคลาสนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมาเรียนใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่านุ่นเองก็เรียนซ้ำไปหลายรอบกับฟังก์ชันนี้ ก่อนที่เราจะไปดูแบบโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ก็อยากจะมาเตรียมตัวทุกคนให้รู้กับคำศัพท์บางอย่างนะคะ ในการใช้ฟังก์ชัน sum if นะคะ แล้วก็ sum ifs อย่างแรกนะคะในการใช้สูตร sum if เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 อย่างที่มันจะถามเรานะคะ แล้วถ้าเราไม่รู้เราก็จะไม่รู้คำตอบค่ะ อันที่ 1 ก็คือ range range เนี่ยระยะห่างระหว่าง 2 จุดนะคะ สมมติว่า1ถึง10 เนี่ยคืออะไร range ในที่นี้นะคะ หมายถึงช่วงระยะหนึ่งที่เราต้องการข้อมูลนี้เพื่อที่จะไปเลือกอีกทีว่าเราต้องการอะไรในข้อมูลนี้ ซึ่งมันจะมาอันที่ 2 ค่ะคำที่ 2 ก็คือ criteria criteria เนี่ยคือเกณฑ์การประเมิน คือเป็นเกณฑ์นะคะ เป็นเกณฑ์อะไรบางอย่าง ซึ่งเวลาเราเลือก criteria เนี่ย เราก็ต้องเลือกว่าเราต้องการให้โปรแกรม Excel เนี่ยหาอะไรให้เรานะคะ เราก็จะไปเลือกที่ criteria อะไรก็แล้วแต่ตามใจเรานะคะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือ sum range sum range เนี่ยคือมีคำว่า sum เนี่ยก็คือผลรวมใช่ไหมคะ แล้ว range ก็คือระยะห่าง คือเราจะไปเลือกระยะที่เราต้องการผลรวมของอันนั้นน่ะมันมีระยะตั้งแต่อันไหนถึงอันไหน อย่างเช่นคอลัมน์อันนี้ถึงอันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็คืออะไรที่เราต้องการรวมอ่ะ เราไปเลือกคอลัมน์ sum range ตรงนั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นสูตรที่ 3 คือ sum if เนี่ยที่มันมี s เติมข้างหลังเนี่ยนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่ามันจะเรียงสลับนิดหน่อยนะคะ และเปลี่ยนคำพูดเบาๆค่ะ อย่างแรกที่เขาจะถามคือ sum range ก็คือหาระยะห่าง คือเป็นช่องผลรวมที่เราต้องการที่จะรวมมาก่อนเลย ในขณะที่เมื่อกี้ sum if เนี่ยมันจะเป็นตัวสุดท้าย อย่างที่ 2 เราจะถามถึง criteria range 1 ค่ะ criteria range 1 เนี่ย ก็คือ range อันแรกเนี่ยแหละ ก็คือถามว่าไอคอลัมน์เนี่ย1ถึง10 เนี่ย มันเป็นคอลัมน์ที่เราเหมือนแบบเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราเอาฝาไปครอบอาหารอ่ะ แล้วเราค่อยเลือกว่าเราจะกินอะไร เราต้องไปเอา range อันนั้นมาก่อน ก็คือไปเลือกคอลัมน์หรือว่าแถวอะไรก็ตามที่เราต้องการให้เราเลือกข้อมูลอีกทีนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือ criteria 1 อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แต่มีเลข 1 เพราะว่าใน sum if เนี่ยมันจะมีหลายเงื่อนไขไง อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ 1 คือเงื่อนไขที่1คืออะไร เดี๋ยวเราก็ไปเลือกตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะคะว่ามันมีอะไรบ้าง จริงๆ มันมีไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะแบบงงๆนิดหน่อยอ่ะ ก็ลองดูแล้วก็เดี๋ยวลองไปทำของจริงกันเลย สูตรแรกนะคะก็อาจจะคุ้นเคยกันแล้วเนาะ เพราะว่าเราได้พูดกันไปในคลาสที่ 1 แล้วเป็นเรื่องการใช้ sum ใช่ไหมคะ คือเราจะใช้เท่ากับ sum แล้วก็เลือกตัวแรกนะคะ ถึงตัวสุดท้ายที่เราต้องการมา กดวงเล็บปิด enter ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น auto sum ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ หลังจากนั้นเรามาดูสูตรที่ 2 นะคะ ก็คือการ sum if sum if เนี่ยมันคือการ sum โดยใช้เงื่อนไข สมมุติว่าเราต้องการที่จะเลือกผลรวมของวันที่ 1 เท่านั้น สมมุติว่าเราต้องการเอาแค่วันที่ 1 เราก็จะมาเท่ากับ sum if แล้วก็วงเล็บเปิดใช่ไหม range เนี่ยหมายถึงไอคอลัมน์ของวันที่ 1 เนาะ เราต้องรู้ว่าเราต้องการวันที่ 1 ปุ๊บ เราก็มาเลือก range ของวันที่ 1 เสร็จแล้ว criteria อ๋อเราก็อย่าลืมล็อกเซลล์กันด้วยนะคะ ก็คือล็อกเซลล์ก่อน โอเค หลังจากนั้นเรามาดู criteria ก็คือต้องการวันที่ 1 ก็จิ้มได้ตรงนี้เลย กด F4 ด้วย F4 แล้วก็คอมมาด้วยนะคะ sum range ก็คือผลรวมที่เราต้องการ อันนี้ แล้วก็เราอาจจะกด command shift ลงก็ได้ เพื่อที่จะเลือกข้อมูลทั้งหมด อย่าลืมใส่อะไร F4 นะคะ คือล็อกเซลล์ไว้ด้วย แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะแบบให้มันคิดไปถึงอนาคต เราก็อาจจะเลือกเซลล์ให้มันไปถึงอนาคตเลย แต่เราอาจจะพิมพ์ข้อมูลไว้แค่นี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เรารู้ข้อมูลครบแล้ว เราก็เลยเอาแค่นี้พอ ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด แล้วก็กด enter นะคะ ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าวันที่ 1 เดือน 7 เนี่ย เราก็ลองมาดูวันที่ 1 ดูซิว่ามันเท่าไหร่ เราสามารถดูผลรวมตรงนี้นะคะ ได้จากข้างล่างนี้เลย เห็นไหม sum เนี่ย ก็คือผลรวมทั้งหมดของที่เราเลือกเนาะเขาอ่ะคือมีกี่อันเนี่ยนะเป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ แล้วก็มี average ให้เราด้วย ก็ถือว่าโอเคนะคะ ต่อไปแบบที่ 3 นะคะ ก็คือสูตร sum if sum if แบบมี s เนาะ เพราะว่าสมมติว่าเราต้องการที่จะหาค่าแรงของวันที่ 1 แต่แยกเป็น outsource กับ staff อีกอย่างเงี้ย ก็คือต้องมี 2 เงื่อนไขแล้ว มากกว่า 1 เงื่อนไขเนี่ย ก็ต้องใส่ sum ifs แบบมี s นะคะ ก็ลองดูว่า อันนี้ก็คือเหมือนเราทำ report เนาะว่า เราต้องการวันที่เท่านี้ แล้วก็มี staff กับ outsource เนี่ยเท่าไหร่ เราก็มาดูแค่บรรทัดแรก คือทำสูตรให้ถูกต้อง เท่ากับ sum if มี s วงเล็บเปิด sum range sum range ก็คือผลรวมที่เราต้องการจะหา คือค่าแรง อย่าลืมล็อกเซลล์ใส่คอมมา criteria อันที่ 1มาดูวันที่ก่อนก็ได้ วันที่ Control Shift ลง ใส่ล็อกเซลล์คอมมา criteria เราต้องการวันที่ อันนี้เราใส่วันที่ไว้ให้แล้ว ก็ขึ้นไปเป็น B4 เนาะ ตรงนี้เป็น B4 แล้วก็ล็อกเซลล์เป็นล็อกคอลัมน์ แล้วก็คอมมา ต่อไป criteria ที่ 2 คือ outsource outsource เราก็ไปดูว่า range ของ outsource เนี่ยมันอยู่ในคอลัมน์ไหน แล้วก็ใส่ F4 กดคอมมาแล้วก็ไปเลือกคำว่า outsource แล้วกด lock cell ด้วย วงเล็บปิด <laughs> ยาวนิดหน่อยนะคะ กด enter ทีนี้มันก็จะเลือกมาให้เราเลยว่า นี่ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ทีนี้นะคะเราก็จะได้ข้อมูลที่ตรงตามวันที่ด้วย เพราะว่าเซลล์ที่เราตั้งมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปสมมติว่าเราต้องการให้มันมีเลขที่ work number ด้วย เลขที่ 1 นะ เพราะว่าทุกคนแอบเห็นไหมว่าตรงเนี้ยเราใส่เลขที่ work ไปเป็นเลข 1 หมดเลย แล้วก็มีเลข 2 1 อัน แต่ว่าถ้าเราใช้สูตรเนี้ยเราจะไม่ติดเลข 2 นะคะ ลองมาดูตรง staff อันนี้ ก็เป็นเท่ากับ sum if เนาะ สรุปเป็นมี 3 เงื่อนไขแล้วนะ ทำคล้ายๆเดิม sum range ก็คือใส่ตั้งแต่ข้างบนสุด ว่าเราต้องการที่จะรวมค่าแรง คอมมา criteria ที่ 1 วันที่ กด F4 ล็อกเซลล์ แล้ววันที่เท่าไหร่ก็เลื่อนขึ้น ล็อกคอลัมน์ คอมมา อันที่ 2 เราต้องการประเภท คือ ล็อกเซลล์ แล้วก็ต้องการอะไรนะ staff ใช่ไหม ก็ล็อกเซลล์ไว้ อันที่ 3 ต้องการ work order work order ก็นี้ แล้วก็ต้องการเลขที่ 1 กดล็อกเซลล์ เท่านี้เราก็จะได้เลขแบบนี้แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ตกแต่งอันนี้ แบบนี้ เท่านี้ก็ใช้สูตร sum if ได้แล้ว ถ้าใครยังงงสามารถไปโหลดอันนี้ไว้แล้วก็ทำได้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ sum if ได้แล้วก็มีประโยชน์มากๆก็คือการที่เราทำรายรับรายจ่าย หรือว่างบดุลนะคะ แล้วก็เอามา sum เป็นเดือนเดือน อย่างอันนี้เราก็ลงไว้แค่ของเดือน 2 เนาะ อันนี้เราใช้สูตร month นะคะ ว่าเราลงวันที่เท่านี้ แต่ว่าเราต้องการที่จะให้มันแบบเขียนว่าเป็นเดือนที่เท่าไหร่ เราก็ใช้สูตร month แล้วก็เลือกอันนี้เลย ก็วงเล็บปิด แล้วตอนแรกอะ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เป็น general ต้องเปลี่ยนเป็น general ก่อน เสร็จแล้วเราก็ใช้สูตร sum if นี่เลย sum if แบบไม่มี s ด้วย range ก็คือตั้งแต่ sum if นี้กด F4 แต่จริงๆเราก็ใส่ไปถึง 100 1,000 10,000 ก็ได้ แล้วก็ criteria ต้องการให้มันเป็นเลข 1 แล้วก็ล็อกแค่คอลัมน์ เพราะว่าให้มันเลื่อนลงมาจากเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 sum range ก็คือเมื่อกี้เป็น income เนาะ แล้วก็ ล็อกเซลล์ ปุ๊บ เวลากดลงมาแบบนี้เราก็จะได้ income outcome แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็น เอา income กับ outcome มาลบกัน <laughs> เท่านั้นเอง ส่วน balance ของปีก็เอา 2 คอลัมน์นี้มาลบกันก็เป็น sum คอลัมน์นี้ ลบกับ sum คอลัมน์นี้ ก็จะได้เป็น balance หรืองบดุลของปีนั้นๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็มาแชร์เผื่อว่าใครอยากลองทำสำหรับคลาสนี้นะคะ ก็ sum sum if ก็หมดไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมถ้าใครอยากมีเลขาส่วนตัวก็สามารถใช้ sum if ดูได้นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลาสหน้าค่ะ